สวัสดีครับ วันนี้มาดู Oppo A77s จากทาง Oppo นะครับ เป็น mid-tier ที่เน้นการใช้งานทั่วไปเนาะดีไซน์สวยบาง แล้วก็มีสีสันใหม่ก็คือสี Sunset Orange นะครับ โคตรสวยนะครับ ตัวจริงเนาะแต่สีดำก็สวยเหมือนกันนะสำหรับใครที่เน้นการใช้งานทั่วไปก็น่าสนใจครับโดยรุ่นนี้เนี่ยมากับหน้าจอขนาด 6.56 นิ้วเป็น IPS 90 Hz นะครับ แต่ก็ยังความละเอียดที่ HD+ จริงๆ มันคือจอเดียวกับ A77 5G นั่นเองนะครับ การใช้งานทั่วไปก็ถือว่าโอเคแหละ ในเรื่องของขนาดการทัชสกรีน แล้วก็คุณภาพการแสดงผลนะครับ แต่ก็น่าจะ Full HD ได้แล้วเนาะในราคานี้นะครับสำหรับความบางเนี่ยถือว่าบางมากๆนะครับ แล้วก็ขอบเหลี่ยม พอเชื่อมต่อครบทั้ง Type C หูฟัง 3.5 แล้วก็ลำโพงคู่ด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย ฝาหลังเนี่ยเป็นฝาหลังแบบคล้าย Nino Grow นะครับ ผมว่ามันสวยดีเหมือนกัน แล้วก็มีสีส้มเนาะอย่างที่บอกไป แต่สีดำก็สวยเหมือนกัน เรื่องของกล้องใส่มาที่ 50 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มี bokeh lens เนาะก็ใช้งานทั่วไปนะครับ เรื่องระบบเนี่ยมากับ Android 12 ครอบด้วย ColorOS 12.1 ซึ่งการใช้งานต่างๆเนี่ยเหมือนกับ Oppo A77 5G หรือรุ่นอื่นๆของ Oppo เองนะครับ ก็มีฟีเจอร์ต่างๆ เยอะแยะเลยนะครับ สามารถลงแอปพลิเคชันผ่าน Play Store หรือApp Store ของ Oppo เองได้เลยนะครับ เรื่องของ gesture อะไรต่างๆ ก็ถือว่าเยอะนะ คือเป็น ระบบที่ค่อนข้างโอเคมากๆสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับ ทั้งเรื่องของแอป เรื่องของความเสถียรแล้วก็มีการอัปเดตเรื่อยๆนะครับนั่นเองก็เปลี่ยนธีมได้เนาะอย่างที่เห็นนะครับ มีทั้งธีมมีทั้ง wallpaper ต่างๆนะครับ เยอะเลยนะ แล้วก็เรื่องของ เช่นเดียวกับ utility app อื่นๆนะครับ ก็มีประโยชน์ดีแถมไม่ต้องโหลดเพิ่มเองด้วยเนาะสำหรับ Oppo A77s ก็เป็นอีกรุ่นที่เน้นการใช้งานทั่วไปนะครับ สวยบางพกพาง่ายนะครับ แต่สเปคอาจจะไม่ได้เน้นเยอะเพราะใช้ Snapdragon 680 4G นะครับ คู่แข่งเยอะไหมเยอะเหมือนกันนะ กับราคา 8,999 บาทนะครับ รุ่นนี้มากับ RAM 8 ROM 128 นะครับ ใช้งานทั่วไปเนี่ยโอเคเลย แต่การเล่นเกมหรือใช้กราฟิกหนักๆ ก็อาจจะต้อง เค้นประสิทธิภาพกันนิดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ครับ